มะดันแจ่วน้ำปลาร้าลอยพี่น้องอ่า กราบสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พบกับบ่าวจักธ์มูมมามบ่าวจักธ์มูมมามก็มีเมนูมานำเสนอครับเป็นเมนู มะดัน ปลาร้าลอยครับพี่น้องแอ มื้อนี้ก็สิมากับเมนูกินส้มพื้นบ้านอีสานบ้านเฮาพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นมะดันครับ มะดันครับอ่า หน้าตาครับก็ก็สิคือกันกับ หมากตะลิงปิงครับพี่น้องอ่าหน้าตากันเลยครับแต่ว่าหมากดันครับข้างในครับมันจะมีแกนนี่พี่น้องอ่า ข้างในจะเป็นแกนแกนยาวๆเลิกๆจังซี่ครับพี่น้องอ่านี่ครับ ส่วนหมากตะลิงปิงเนี่ยจะบ่มีแกนพี่น้อง มันก็จะเป็นนวลข้างในหลายๆครับพี่น้องก็จะเป็นคล้ายๆหมากเฟืองนะครับพี่น้องบ้านเฮานะครับแต่ว่าหมากดันก็จะมีแกนข้างในครับกัน อันนี้ก็จะมีในครับหรือว่าในหรือว่าแกนนะครับพี่น้องเดียวกันครับ อันนี้ก็จะมากับการเฮ็ดน้ำจิ้ม ราดของเจ๊นางว่ามีครับ ตามคอนเซ็ปต์พี่น้องคุณภาพเต็มครกผงชูรสเต็มช้อนพี่น้อง รับประกันความนัวครับเบิ่งแค่สีก็ยั่วแล้วพี่น้อง ผงชูรสนี่ล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องแซ่บแน่นอนนัวแน่นอนครับนัวเลยแน่นอนครับพี่น้องคลิปนี้ครับพี่น้อง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับพี่น้องมาเลยกันเลยครับ นี่ครับ อันนี้หมากดันครับเป็นผลไม้อีสานบ้านเฮาพี่น้อง อันนี้ก็ อันนี้บ่าวจักก็เพิ่งเข้าถึงกันพี่น้อง นี่ครับนี่ครับคำแรกครับ อืมนี่ครับน้ำปลาร้าย่อยๆเลยครับพี่น้อง อืม ที่เนี่ยครับ สรรพคุณเน้นๆครับพี่น้องเนี่ยซอยให้ ชุ่มคอครับ บอกว่าง่ายๆคือเห็นในเสียงดีพี่น้องวิตามินซีสูงเพราะว่ามันส้มแฮงพี่น้อง อืม มีผู้ใดขึ้นยาครับมาครับมาจวดกับบ่าวจักพี่น้องนี่ครับยามมื้อแลงครับกินส้มยามมื้อแลงก่อนนอนนี่ครับบ่ต้องนอนแล้วครับมื้อนี้ครับ วิตามินซีสูงมากเลย อันนี้จะเป็นผลไม้ท้องถิ่นพี่น้อง เป็นเป็นผลไม้ป่าครับไปทางป่าพี่น้องอันนี้จะมีฤดูกาลของมันครับช่วงนี้กำลังออกครับพี่น้อง พี่น้องคันใดคิดอยาก มันดันก็ลองเบิ่งกันพี่น้อง อืม บักส้มกับบักยมอีกพี่น้อง มันหน่วยใหญ่พี่น้องเวลาเรากินดิ ความส้มมันแตกออกโอ้โหน้ำลายแตกพากๆเลยพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ใส่กับหอมแดง อืม กินส้มแล้วนี่ครับพี่น้อง ต้องเฮ็ดเอ่อแจ่วน้ำปลาร้าลอยจั่งซี้ครับพี่น้อง เวลาเรากินครับเราจะได้ซดน้ำปลาร้านะครับพี่น้อง เพื่อเป็นการ ตัดส้มไปในตัวพี่น้อง อืม อันนี้ว่าจะสมแล้วครับยังบ่อยู่พี่น้อง มาไปที่พี่น้อง มาครับพี่น้องคำนี้ครับ มะดันแจ่วน้ำปลาร้าลอยพี่น้อง คำนี้ใส่กับปลาร้าตัวใหญ่ๆแล้วพี่น้อง สำหรับพี่น้องท่านใดครับที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเจ๊าะแจ๊ะ Channel ครับก็ฝากพี่น้องไปกดไปให้ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งมาให้บ่าวจักนะครับเวลาบ่าวจักลงคลิปพี่น้องก็จะได้บ่พลาดความแซ่บของกับบ่าวจักครับพี่น้องคือจังคลิปนี้ครับพี่น้อง มะดันแจ่วน้ำปลาร้าลอยครับพี่น้องอ่า อืม พี่น้องคำนี้ครับ คุยกับปลาร้าครับอย่างนี้ครับเป็นโตเลยครับมาเป็นโตเลยพี่น้อง บางทีบ่าวจัก เฮ็ดคลิปก็เลยเฮ็ดตอนใหญ่พี่น้องถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านใดคิดอยากกินก็ ฝาน ตอนบางๆเลยเด้อครับพี่น้องบ่ต้องตอนหนานะครับตอนหนาก็สิส้มแม่งพี่น้องกินยากอีกครับพี่น้องบางๆก็ได้พี่น้อง บ่าวจักก็เริ่มสดแห้งไปแล้วพี่น้อง ส้มครับส้มแห้งครับพี่น้องตอนนี้อื้อหือเต็มๆเลยครับ สดค่อยๆด้วยครับมื้อนี้ครับ อืมพี่น้องคำนี้ครับ น้ำปลาร้าเยิ้มๆเลยพี่น้องครับเนี่ย อ่า อ่า อืมครับ เส้นทางยังอีกยาวไกลพี่น้อง บ่ได้นอนแน่นอนครับมื้อแลง ซดน้ำปลาแดกครับพี่น้อง แก้ส้ม อ่า อ่า พี่น้องท่านใดคืออยากกินส้ม มะดันครับแก บ่ต้องเฮ็ดหลายเด้อครับพี่น้องเฮ็ดพอดีกินพี่น้องบ่ต้องเฮ็ดหลายคือยังบ่จากเฮ็ดให้เบิ่งเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวสิกินบ่เบิดพี่น้อง คลิปนี้บ่าวจักรกินบ่เบิดก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับพี่น้อง บ่าวจักรสู้บ่ไหวพี่น้องโอ้โห ส้มสะใจดีครับ ส้มลืมโลกเลยครับพี่น้องอืมให้พี่น้องข้างในบ่เชื่อ ไปพ้ออยู่ตลาดจัดเลยครับมะดันครับพี่น้อง มาเฮ็ดแจ่วน้ำปลาร้าลอยคือจั่งบ่าวจักรเนี่ยพี่น้องโอ้แซ่บครับ บักยมบักขามผสมแล้วพี่น้องมาเจอบักดันเข้าไปเนี่ยโอ้ยอมแพ้พี่น้อง ส้มสะใจอีหลีพี่น้อง โอ้ ก็ขอบคุณพี่น้องครับที่รับชมคลิปบ่าวจักรจนฮอดท้ายคลิปพี่น้องคลิปนี้ก็เดินทางจนฮอดคำสุดท้ายแล้วครับพี่น้องคำสุดท้ายก็สิพิเศษสวดซ้อนครับสดร้อนๆนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ มะดันแจ่วน้ำปลาร้าลอยขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันพี่หน้าพี่น้องสวัสดีครับ